อุตรดิตถ์ชมรมคนรักฟุตบอลตำบลท่าเสาจัดโครงการให้ความรู้ทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนประชาชนเพื่อห่างไกลยาเสพติด เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้ที่โรงเรียนม่อนดินแดงวิทยาคมหมู่ที่ห้าบ้านม่อนดินแดงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ พลตำรวจตรีวิบูลย์ ศรีสุขรองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลตำรวจแห่งชาติ ที่ปรึกษาชมรมคนรักฟุตบอลตำบลท่าเสาประเภทชมรมกีฬาหรือส่งเสริมสุขภาพพร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารชมรมได้จัดโครงการให้ความรู้ทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนประชาชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด โดยมีเยาวชนตำบลท่าเสาและตำบลใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกิจกรรมกว่า หกสิบ คน พลตำรวจตรีวิบูลย์ ศรีสุขกล่าวว่า ปัจจุบันกีฬาประเภทฟุตบอลเป็นกีฬาที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากซึ่งกีฬาฟุตบอลมีประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่นทำให้เกิดความแข็งแรงสมบูรณ์ ทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญาตลอดจนทำให้ประชาชนเยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ช่วยลดและห่างไกลจากปัญหายาเสพติด มีคุณธรรมมีระเบียบวินัยสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตทรัพยากรบุคคลของชาติส่งเสริมการเล่นกีฬาเพื่อการออกกำลังกายสุขภาพดีทั่วหน้าจึงมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งชมรมคนรักฟุตบอลตำบลท่าเสาเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ในทุกๆด้าน มีการพัฒนาการทางด้านร่างกายการออกกำลังกายได้อย่างถูกวิธีและถูกต้องตามหลักของวิทยาศาสตร์การกีฬาส่งเสริมให้ความรู้ทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลให้กับเยาวชนประชาชนให้เยาวชนและประชาชนสามารถนำทักษะที่ได้รับไปประยุกต์พัฒนาต่อยอดให้กับตัวเองในการก้าวไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนชุมชนจังหวัดหรือทีมชาติไทยได้ในอนาคตและส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆโดยการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาประเภทฟุตบอล ทั้งนี้ได้มีผู้สนับสนุนทางชมรมคนรักฟุตบอลตำบลท่าเสา มอบเงินห้ารายรายละ หนึ่งหมื่น บาทอาทิคุณบุญธรรมก่อนโพธห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญธรรมออเตอร์เซอร์วิสจำกัดคุณคมพิษอ่อนวงบริษัท เค พี ปิโตรเลียมหนึ่งหนึ่งหนึ่งจำกัดคุณรามิวชูเอียดบริษัททางเจริญจำกัด คุณสมเกียรติชนสิทธิการห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคนำชัยมอเตอร์จำกัดคุณสัญชัยใจป้อ เอฟ เอ็ม ซี Group นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันฟุตบอลคู่พิเศษระหว่างทีมไร่ศรีสุขนำโดยพลตำรวจตรีวิบูลย์ศรีสุขรองผู้บัญชาการและทีมตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมโดยพันตำรวจโทอนุสรณ์ดังกล้องรองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปรามสภ.พิชัยอุตรดิตถ์ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วย
นะครับ กีฬาฟุตบอลตำบลท่าเสาให้กับน้องๆเยาวชนนะครับ เพื่อให้เขามีทักษะทางกีฬา และเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของครอบครัวนะครับ
ทางเจริญทางเจริญ
สัญชัย จากตรงไหน เป็น เอฟ เอ็ม ซี Group ครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ ครับ
เขาก็คงจะเป็นกำลังหลักของชาติต่อไป
ขอกดไลค์หน่อยครับ ขอกดไลค์หน่อย
News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน